เราชาวยุพราชมีความจงรักและภักดี ถึงแม้ในช่วงที่เราอ่อนล้าทั้งกำลังกายกำลังใจ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราชาวยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง ร่วมร้อยดวงใจจัดกิจกรรม ห้า โครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ถวายความจงรักภักดีอย่างสูงยิ่ง และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายบุญ ถวายเป็นพระราชกุศล โครงการออมขวัญปันสุข มอบเงินขวัญถุงพระราชทาน จำนวน หนึ่งพัน บาท ให้แก่ทารกที่เกิดตลอดเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง ซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ด
เด็กน้อยที่เกิดในเดือนกรกฎาคมอะค่ะ ทุกคนก็ได้เงินขวัญถุงพระราชทาน หนึ่งพัน บาท ซึ่งก็เป็นการสนองพระราชดำริในเรื่องของการอยากให้เยาวชนและก็ครอบครัวค่ะ มีนิสัยในการรักการออม
โครงการโรงทาน ทานน้ำใจชุมชนกรุณา รพร ร่วมใจสู่ประชาชน มอบอาหารกล่องให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการ สิบแสนแคปซูล ฟ้าทลายโจร เพื่อผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่ง ก็จะมี สอง แห่งคือเด่นชัยที่แพร่กับสายบุรีที่ปัตตานี ดำเนินการผลิตยาแคปซูลฟ้าทลายโจรจำนวน สิบแสน แคปซูล เพื่อสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง โดย สองแสน แคปซูลแรกจะทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชกุศลนะครับ
โครงการส่งเสริมพัฒนาและสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนในชุมชนพื้นที่ธุรกันดาร เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ในการพัฒนาระบบการส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นในชุมชน เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบบริการของรพร โครงการร่วมแรงประกันภัย ส่งกำลังใจให้รพร มอบกรมธรรม์ประกันภัยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรรพรทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง จำนวน สองพัน คน เราทั้งหลายขอถวายคำมั่นในวันสำคัญนี้ว่า เราจะร่วมดูแลประสบนิกรของพระองค์ให้เต็มกำลังความสามารถ ให้ประชาชนมีความสุขกายสุขใจให้จงได้ เราจะร่วมสุข ทุกข์ และไม่ทิ้งห่างเขาตลอดไป
น้องๆที่เป็นบุคลากรด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย จริงๆเขาทำงานด้วยศรัทธาจริงๆด้วยความเสียสละจริงๆนะครับถ้าหากว่าเราจะให้กำลังใจเขานะผมเชื่อว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็สามารถจะสู้โควิดเนี่ยร่วมกับประชาชนและรัฐบาลไทยได้ได้ได้อย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับ